นักเรียนมาดูการหารยาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อนี้ 62,954 หารด้วย 8 นะคะ ตัวหารยังคงเป็นเลข 1 หลักเนาะเอามาดูก่อนนะคะ วิธีการหารยาวนี่คือเครื่องหมายหารยาว ตัวตั้งอยู่ด้านในนี้ ตัวหารอยู่ด้านหน้านะคะ 62,954 หารด้วย 8 นะคะเอาทีนี้เราก็ทำการหารเลย 8 คูณอะไรได้ 6คุณครูเคยบอกแล้วว่าถ้าตัวหาร นี่แหละตัวหารมากกว่าตัวตั้งเราขยับเป็น 2 หลักได้เลย ก็คือ 8 คูณอะไรได้ 62เราก็ต้องสูตรคูณแม่ 8 เลย 8 5 40 8 6 48 8 7 50 8 7 อะไรคะ 8 5 40 8 6 48 8 7 8 7 เท่าไหร่ลูก ท่องได้ไหมสูตรคูณ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56ถ้า 8 8 64 มันเกินใช่ไหมคะ แสดงว่าต้อง 8 7 56แล้วทำยังไงต่อ เราก็ต้องขีดแล้วก็ลบกันก่อนนะคะ2 ลบ 6 ได้ไหมลูก ไม่ได้ต้องยืมตัวนี้ตัวนี้เหลือ 5 ตรงนี้ก็กลายเป็น 12 นะคะ 12 ลบ 6 ก็ได้ 6 ลบกันเสร็จแล้ว 1 ครั้งเราจะต้องดึงตัวนี้ลงมา ดึง 9 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 69 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 ถ้า 8 คูณ 9 ได้ 72 มันมากกว่า 69 ไม่ได้ เราก็ต้องเอาแค่ 8 8 64ก็คือ 8 คูณกับ 8 ได้ 64 ทำยังไงต่อก็ต้องลบกัน 9 ลบ 4 ได้ 5 ลบ 7 ดึงหลักถัดไปนี้ลงมานะคะเป็น 55 ต่อไปก็หาอีกว่า 8 คูณอะไรได้ 55 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 คูณ 7 ไม่ได้มันมากกว่า 55 ต้อง 8 8 อะไรคะ 8 5 40 8 6 48 ก็ต้องเป็น 8 คูณ 6 ได้ 48 ลบกัน ได้ไหมคะ 5 ลบ 8 ไม่ได้ ยืมตัวนี้ ตรงนี้ก็กลายเป็น 15 15 ลบ 8 ได้เท่าไหร่คะ 8 นับต่อไปให้ถึง 15 ดูว่าได้กี่ครั้ง 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 ได้ 7 เสร็จแล้วเราก็จะต้องดึง 4 ตัวนี้ลงมานะคะ สังเกตง่ายๆ การหารยังไม่เสร็จ นี่เห็นไหมเลขข้างบนนี้ยังมีไม่ครบ แสดงว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ้าว 8 คูณอะไรได้ 74 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 8 คูณ 9 ได้ 72 เสร็จเราก็ลบกัน 4 ลบ 2 ได้ 2 แสดงว่าผลหารข้อนี้คือ 7,869 เศษ 2 นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบเลยนะลูก